สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป ไลน์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้ลงทะเบียนในบัญชี ไลน์ กันนะคะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป ไลน์ ค่ะ ในส่วนนี้เราสามารถดูได้ด้วยสองวิธีด้วยกัน ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลัก ให้เรามาที่การตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำว่าโปรไฟล์ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ เราก็จะเห็นหมายเลขโทรศัพท์ของเราคือตัวนี้ใช่ไหมคะ ส่วนวิธีที่สองในการดูหมายเลขโทรศัพท์ เดี๋ยวให้เราลองย้อนออกไปก่อนนะคะ กลับไปที่หน้าหลักเหมือนเดิมก่อนเลยค่ะ จากหน้าหลักให้มาที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเลือกที่บัญชี เราก็จะเห็นในส่วนตรงนี้ข้อมูลทั่วไป ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้ลงทะเบียนใช่ไหมคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ใหม่ ก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำตามที่ระบบเขาแจ้งได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ ไอ ที น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ